ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะนี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะเป็นตัวทาทา CNG เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการนะคือเกี่ยวกับรถมีอาการรถเร่งไม่ขึ้นนะ หลักๆเลย ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมา อันนี้ก็ หัวฉีดเสียนะเอาหัวฉีดไปเปลี่ยนแล้วอันนี้ ใช้ไม่ได้ติดเครื่องแล้วรถเร่งไม่ขึ้นนะ ติดเครื่องแล้วรถเร่งไม่ขึ้น ก็จะประมาณนี้ เหยียบคันเร่งแล้วรถอยู่รอบประมาณอยู่ประมาณ 1,800 รอบ ประมาณนี้นะแล้วก็ไฟโชว์เร่งไม่ขึ้น มาดู คอยหัวเทียนนะว่าหน้าตาเป็นไง คอยนะจะเป็นของลูกัสนะหมดเลยสีหัวคอยเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นของเทียมนะลูกัส ลูกัสไอแบบนี้ใช้ไม่ได้นะยังไงก็พัง ทำให้ช็อตเข้ากล่องหมดเลยนะกล่องไปเรียบร้อยนะ อันนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะมาดูหัวเทียนอีกทีหนึ่งหัวเทียนเป็นยังไงบ้าง หัวเทียนนะ NGK เดี๋ยว เสียอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะพังแน่นอนบวกกับคอยถ้าเป็นตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย เขาเปลี่ยนใหม่4ตัวเลย แต่เป็นของนี่ลูกัส ใช้ไม่ได้นะ กล่องไปเรียบร้อย สาเหตุหลักๆนะที่ทำให้กล่อง ECU เสียนะอันนี้ของคันนี้กล่องเสียเรียบร้อยหัวเทียน แบบนี้นะแล้วก็คอยเปลี่ยนมาใหม่ก็จริงแต่ไม่ใช่ของแท้นะ มาดู ไส้ในนะ ไส้ในระหว่างของแท้อันนี้ของแท้นะกับหัวเทียนบอส R6 ของแท้นะ อันนี้ดูไส้ใน เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างอันนี้ลูกัสนะ จะเป็นสแตนเลสนะ อันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองเห็นไหม แตกต่างความแตกต่างนะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะเนี่ย ลูกัส ทำให้กล่องเสียอันนี้เปลี่ยนทั้ง4ตัวแล้วแถมหัวเทียนก็ไม่ใช่ของมันอีกกล่องหลับเรียบร้อยนะอันนี้ของแท้ วิธีแก้นะก็คือหลักๆเลยไฟคอยเนี่ยจะช็อตลงกาวนะ เขาจะมีหุ้มฉนวนคอยแล้วก็เพิ่มกาวเครื่องนะ1เส้นเข้ากับขั้วลบ แบตเตอรี่นะแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล่อง หลักๆเลยประมาณนี้ อันนี้จะเป็นรุ่น A36B นะ เดี๋ยวทำการแก้ไขระบบไฟก่อนนะ อันนี้หลังจากเปลี่ยนกล่องแล้วนะ เปลี่ยนกล่อง เอากล่องมา test ก่อนนะเอาของอีกคันมา test นะ มาติดเครื่องดู เครื่องสั่นนะเอาเบิ้ล พอ รถ เครื่องเร่งได้แล้วนะแต่เครื่องสั่นแปลกๆนะสั่นแปลกๆก็คือเดี๋ยว มาล็อก mark ดูดีกว่าหนึ่งล็อก mark ใหม่ แล้วก็วัดกำลังอัดใหม่นะ โอเค วัดกำลังอัดสูบหนึ่งนะ เนี่ย12นะ กำลังอัดสูบ2นะลาก โอเค ได้11นะ กำลังอัดสูบ3รอไป13นะ กำลังอัดสูบ4โอ้ อ๋อ14นะ เปิดดูล็อก mark นะ cam ฝั่งไอเสียดู บิดไปหน่อยนึงนะ ก็สายพาน timing นะยังไม่เคยเปลี่ยนลูกรอกยังเป็นตัวแรกอยู่เลย รุ่นแรก ลูกรอกนะเป็นตัวแรกที่เป็นลูกตลับลูกปืนอัดนะตัวนี้ชอบเสียนะ หลักๆลูกรอกนะตัว ตามจะเป็นแบบนี้แล้วนะ หน้าตาจะประมาณนี้อันนั้นยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ แล้วก็ปลั๊กเกนไอดีนี่แข็งโป๊กเลยน่าจะรั่วฝั่งไอดีด้วยนะ หลังจากล็อก mark ใหม่แล้วนะล็อก mark ใหม่ กล่องเกิงเปลี่ยนแล้วนะมาติดเครื่องดู เครื่องติดเดินนิ่งนะ เบิ้ล โอเคเรียบร้อยนะ ตามนี้สรุปง่ายๆเลยคือ mark ตับเครื่องเลย mark ผิดนะ mark ผิด mark ไม่ตรงนั่นเองแล้วก็กล่องเสียคอย ใช้ไม่ได้หัวเทียนใช้ของเดิม หลักๆประมาณนี้ ตามนี้นะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วก็ติดเครื่อง run วิ่งดูอีก test อีกทีหนึ่ง ทดสอบวิ่ง test นะหลังแก้ไข รถ วิ่งได้ปกติ ไม่วัดความเร็วไม่ขึ้นนะครับ มีหน้าไม่อยู่แค่60,000 โล รถวิ่งปกติเลยนะความร้อนอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่ง ความร้อนอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูนะว่าไมล์ไม่ขึ้นเป็นเพราะเซ็นเซอร์วัดความเร็วเสียหรือเปล่า เปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะ1ตัว หลังจากเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะมาดูว่าไมล์วัดความเร็วขึ้นไหม เรียบร้อยนะฮะเซ็นเซอร์เสีย สอบนะพัดลมทำงานปกตินะ2ตัว ในอุณหภูมิที่อยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะ ประมาณนี้ พัดลมทำงานปกตินะตามที่กล่อง ECU สั่งทำงานนะ อันนี้ก็จะทำงานประมาณ30วินาทีนะ ประมาณนี้30วินาทีหรือ1นาทีนะ อยู่ที่อุณหภูมิของเครื่อง อันนี้30เริ่ม ทำอยู่ว่า จะประมาณ1นาที โอเคพัดลมหยุดแล้วนะ1นาทีพอดี เรียบร้อยการทำงานของพัดลมก็คือปกติ ปกติเลย ก็แอร์ไม่เย็นนะเดี๋ยวลูกค้าเอาไปไล่ต่ออีกทีหนึ่ง สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการรถเร่งไม่ขึ้นนะรถเร่งไม่ขึ้นเร่งได้แค่ประมาณ1,000 รอบจากที่ตรวจเช็คนะก็คือ คอยแปลงมาระบบพวกหัวเทียนไม่ใช่ของมันนะทำให้กล่องมีปัญหากล่องไฟช็อตนะบวกกับ mark ไม่ตรงด้วยนะ mark เครื่องไม่ตรงนี่ตั้ง mark ใหม่เปลี่ยนคอยหุ้มฉนวนคอยเพิ่มกาว เครื่องยนต์แล้วก็เปลี่ยนกล่อง ECU เปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะ อันนี้ก็จบสวยๆนะพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดความเร็วไมล์ไม่ขึ้นนั่นเอง สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ